จะหาอะไรจากชีวิตเนาะแค่ใช้ชีวิตให้สุขพอเพียงจะเรียบ
สวัสดีจ้า นี่บ่าวหยองนะครับบ่าวหยองครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
พูดเลยครับผม เมนูหมกปลาครับผม
หมกปลาปลาคอน
โอ้ไปได้ปลาคอใหญ่มาตั้งแต่ เอาปลาขอนกับไอรี
ปลาคอนอันนี้
ครับผม
อ่าบุ๊บไอ้ พริก
ครับ
กับเทียม
โอ้นี่เบาหลีอ้อมกบ
ผมโอ้โห
นี่
มาน้องก็ได้เมนูเด็ดมาเด้อครับผมพี่น้อง
ก็เดี๋ยวอ้อมกบไอ้ทองแม่มาครับผม
พูดแล้วครับผม ฮะ
เอาทักทายกันนะครับเบาหลี
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่วัชกรไส้จิตครับแห้งนี่พี่น้อง
สวัสดีครับผมอ้อมกบในกันนะครับผมเบาหลี
คือทงอยู่หน้าบ้านเฮาครับ
โอ้
สุดยอดครับ
โอ้ยบางเสียงเขา
เมืองที่แหละครับเมืองไฟดังไว้เลยครับพี่น้อง บ้านน้องเป็น
ดังไฟแล้ว
ดังไฟไปละ นะครับแล้ว โอ้ย ขอโทษครับพี่น้องครับ
มีแห้งยาวขอแบบ จะค้ำนะข้าวเหนียว
ขอโทษด้วยครับพี่น้อง
มันมีข้าวเหนียวแล้วครับ
มีข้าวเหนียวบ่ครับบ่าวน้อง
ครับผม
ผมก็ใส่ไว้นะ นี่ครับ นี่ที่ที่ทุบไว้แล้ว
โอ้ ตำใส่กันเนาะ
ครับผม
ครับ
ไปสิโบบมันลงไป
นี่
ในครกนี่
ตะไคร้บักพริกกระเทียม
ครับ
เอาพอหาได้อยู่ในสวนบ่าวน้องนี่แหล้วเนาะ
อยู่ในสวนครับ
ครับผม โอ้ปลาพอดีเลยวะ เนาะ
ปลาคอใหญ่เลย
ปลาคอใหญ่เขา
เอาอีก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 สามเดือนมาลิ
มาก่อน
ปลาคอใหญ่ผม
สามเดือนอีกสามเดือนครับ
นี่กระซ้ำนี่แหละเขาหมกกันตัวใหญ่เขามันสิมาหมกกับพี่น้องครับหมกไปตองครับบ่าวหยองครับ สุดยอดครับ นี่นี่สุดยอดโอ้
โขลงไปแล้วปั๊บ
นี่แห้งใจเด้ครับผมพี่น้อง
ไอ้บักฮุงไปรักมาแล้วบ่
ผัก
ล้างมาแล้วครับเรียบร้อย
ไปรับหมกฮุงมาแล้วเรียบร้อยครับผมตำหมกฮุงเพชรกินแรงนี่ครับ
เดี๋ยวซอยบักฮุง
อยู่สามคนครับกับบ่าวน้องกับบ่าวหยองครับ
เดี๋ยวผมซอยซอยบักฮุง
อากาศ กำลังเย็นดีๆครับผม ก็ได้ยินไหมเนาะ
อายิโนโมโตะ
บ่าวน้องกำลังที่ สารหมกฮุงพี่น้อง
ไปถามไปถากูคือเก่าเลยบ้าลี่
ฮะหากุ้งคือเก่าแล้วครับผม เฮ็ดด้วยหากุ้งเนาะ
ครับผม
นี่บ่าวหยองมานี่คือเป็นพ่อกุ๊กเลยเนาะบ่าวน้องเนาะ
จัดเลยครับจัดเลย
สุดยอดครับผมเป็นทีมงานของเรานี่ครับที่ขาดบ่ได้เลยครับเรื่องพ่อกุ๊กนี่ครับ
มีเขาวะ
แต่ว่า
เขาเขาเขา
เอามีนี่
หลังรถมีหลังรถก็มี
ผมผิดหวังกับพ่านมากเลยพ่านว่าสิเอาหนูมาให้กินสองตัว
ได้สองหน่วยครับ
ได้สองหน่วยครับผม
<laughs> บอกกีตา
โอ้ยมาแต่หนูสาว
โอ้ยมันกินขวหนูแซ่บๆเลยเด้อพี่น้อง
ว้าว สองคน
ได้บักซีดามาให้กันสองหน่วย
ฝากว่าสองสองคนมันมา
ครับผมโอ้ยโอ้ย
แย่อยู่
สุดยอดครับผม
มือมานมือประมาณวะอีก
มือมันมือว่ามันเนาะ
ครับผม
บ่ได้เอาหนูไปใส่บ่วงไว้ได้พอสิไม่เป็นถึกสู้ตลอดนะครับนี่หากินอีหลีนะครับผม โอ้ รสดีตำมันลงไปครับ
โอ้หาสวนมืดกระโดดก็ดีอะ
เห็นบ่เห็นบ่
สามคนนี่ หน่วยนี้คือกินมาเหมือนเนาะ
เห็นอยู่ครับ
โอ้
เอาครึ่งหน่วยเนาะ
กินเมดนี่ก็สิโพดโพบักโม่บักแตง
เอาเครื่องนึง
แม่นครับผม
ไปเลยครับผม
ปาดเครื่องเลย
ปวดโพบักเมื่อบักโม่บักไอ้บักฮุง
เออโพดโพบักโม่บักฮุงครับผม
วันนี้มีบักฮุงครับ
จริงๆแล้วครับนี่เครื่องเบาหยองกับพร้อมแล้วโอ้ยผมยังไฟเมาเมานองน้ำครับผมพี่น้องครับ
เอาได้ครับผมเอาพอเลย
เลือดสิออกครับ
แย่งไปทางบ้านย้องหมดแล้วตรงนี้เอาค่อยว่ากัน
นี่ครับผม ได้เนาะก่อยว่ากันเนาะเอา
แม่ครับผมเอาไปเห็นอยู่ครับผม สปอตไลท์
สปอตไลท์
เอาสิมีสมในหน่อย
กัสมาแล้วได้ไหม
นี่อย่างนะ
สม
บักขามใบบักขามเนี่ยนะ
ครับผมไปบักขามอีกแล้ว
อืม
มักเครื่องก่อนอันดับแรก
ดูสุดยอด
ปั๊บ อันดับสองมา
คุณนะครับผักเก็บมาจากสวนเบาหยองเบานองครับ
ห้องมาคัดสรรเอา
นี่มันสูเนียว อันนี้ผมเก็บมาเองครับ
นี่ตัวนี้ตำใส่นี่มันสุดยอด
ใบแมงลักครับนี่
เอาดอกมันใส่
เอาดอกมันใส่
หยอดมาทีหลัง
อ๋อ
หอมเลยเนาะอู้ยบาหลีหอมผักเลย
หอมบักฮุงบอกคือหอมผักครับ
นี่ไหม เกี่ยวไหมหอมแล้วเนาะ
นี่ นี่ว่าหอมบักฮุงบ่าวน้องกันฟานบักฮุงยื่นหน้า
หอมแล้วหอมแล้วอู้
นี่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 
ผมก็เลยถามว่าหอมบักฮุงหรือหอมผัก
ไอปลาแดงมันเผยครับตัว
ดอกแกมัน
เห็นปะโอ้ยังไม่ได้ปล่อยของ
ยังไม่ได้ไป
ไม่ได้ปล่อยของครับเพิ่นได้ปลาแดกมานำ ก้อนมวนนี่พี่น้องที่ทงอยู่หน้าครับหากินแนวนี้ หาบรรยากาศนี่บ่อยากว่าเออมันหอมอีหลี
กันผ้าขึ้นไป ขึ้นไปบนเฮ็ดกับเขาแล้ว
แมงจี
ครับ
กินแล้วขึ้น
ยอน
ครับผม
ไปบนบ้านจังน้อยเนาะ
โอ้ยอย่าเอามันออกมันตายหรอบ่อ๋อรอดรอดรอดไปเด้อมึง
บ่
เดือบแล้วใจเย็น
ถือว่ามึงรอดไปเด้อกูสิบอกให้ไปใส่ละอืมนี่ครับ ถือว่ามึงรอดไปเด้อให้อภัยเอา
มีดอกมันเลยของแท้หอม
ครับ
อืมปานเบิดโหลด
เดี๋ยวหย่อนมันใส่ทีหลัง
ครับผมฝานเมื่อรวดครับบ้าวน้องครับ
เอาผมหูดหูดใส่
บ้าวน้องครับ บ่เครื่องหน่วยเลยครับฝานเมื่อแล้วครับผม
อืม ปานเบิดเลยครับเหนียว
ครับผมจักเปลือกจักเนื้อมันออกไปหมดแล้วครับพี่น้องครับผม
เอาออกเลยครับหน่วยมันใหญ่อยู่
นี่ละนี่เข้าไป
ขนาดเจ้าของบ่ได้มาได้นี่
เออวันนี้มาจักเถื่อเนาะ
ห่วยเนื้อบอกไงเลย
เอ
นี่ครับอันนี้กะเพรา
อเดินผมก็มาหาอยู่สวนครับโอ้ยมีแห้งใจได้เห็นต้นไม้เพิ่นใหญ่ขึ้นสู้มือสู้มือครับ
ใบกะเพรา
โอ้ใส่ลงหมดอีหลีบ่นี่ใส่แต่ดอกครับใบบ่เอาครับ
เอาเอาเอาอยู่
อ๋อบ่ได้ว่าเอา
ยังยังทีหลังทีหลัง
ไฟตูมันมันแรงโหดมันเลยเหี่ยนครับผมพี่น้อง
อันนี้
โอ้แรงนะครับผม
ไฟตูเลยเหี่ยน
นี่แหละครับ
ตำใส่กันครับนี่
มกมก
ตำดอกมันผมสิกะสิได้สูตรคือกันแหละเอาดอกมันใส่ อืม
ตัวนี้
ฟันละ
มันหอม
ตำให้แตก
เอาเด้อ
บ่าวยองสาบเอาเองเด้อ
บ้านนอกเอาเด้อเออจับเองเด้อดิ
ครับบุ๊บบุ๊บให้แตก
ตอนนี้สิพิษไอ้พิษจะ
โอ้ พิสูจน์พิสูจน์
พิษสูตรเพิ่น
พิสูจน์เพิ่น
พอสิต้นนี้ต้นหน่อยเอาเอง
เออตอนนี้ สิพิษอีกให้ซันเอาเอง
แม่น
มาฐานกับบ้านนอก
เดี๋ยว บอกพี่เข้าพี่ใจล่ะบ่าวยอง
โขมันเข้าไป
เอาใส่นี่เลยมันจังสีไง
บ่าวน้องบ่าวหยองครับผม
เอา
สุดยอดครับปาดทุ
วะ
มันจังสีไงเฮา
มาแดงพูดแดงผู้บักโม่บักแตง
อ่า เอาจักลอยหน่วยมั้ง
เฮ้ย
จำสมเลย
โอ้ยเอาละเอาละ
มา
วันที่ไปลักซื้อตำหูมาแกล้งคนอยู่มื้อนี้ครับว่าว่านั่นดอกครับผมเคยแกล้งบ่าวน้องไปแล้วเพชร
นี่
โอ้ปลาไหมครับผมพอดีเลยครับ นี่ครับ
ขาดบ่ได้เลยนี่
ปั๊บ
ครับอันไหนครับ
อ่า
นี่
ขอเกลือ
แนวนัวๆนี่
โอ้อันนี้ใส่ใส่หลายแสบหลายครับ
โอ้ น้ำปลาเด็กใส่น้ำบ่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วบ่
บ่ใส่บ่แสบเลยบ้านผมบ่ใส่แตะมาเขา
ปลาเด็ก เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ปลาเด็กเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำปลาเด็กให้น้ำใส่หมูปลาไหม
อ่า
สุดยอดครับพี่น้องครับโอ้สุดยอด
เดี๋ยวเราขอ
บรรยากาศครับผม
เกลือ ขาด
ปลาเด็ก
นี่
เกลือบ่ได้
พวกนี้ตอนได้วันนี้มันต้มมาแล้วตอนนี้
เบื้องเครื่องที่แหละครับ เครื่องหมักแต่สุดยอดอีหลีเขาทางโอ้
เดี๋ยวอู้ต้มมาแล้วเนี่ย
ปลาแดกต้มบ่
ครับผม
จำเกี๊ยวได้เลยบ่
แต่จำได้ครับผมปลาเด็กต้มต้มเครื่อง
เกียเกียว
อันคืออัน ปั้นเขาแล้วก็จำกินได้เลย
ครับผมโมเมนต์โมเมนต์ปลาเด็กบองเลยนั่น
น้ำลายแตกครับพี่น้องเบิ่ง
เครื่อง
เกียร์
ที่แหละครับ
อร่อยเลย
เกียร์เกียร์อยู่ไหนเนาะเกียร์
โอ้เกียร์ผมเอามาอยู่พ่อยอง
เกียร์ครับ สุดยอดครับ
นี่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 ไหนเราทุ่งไหนเรา
ถึงบรรยากาศที่แหละพี่น้อง
นี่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 
กองฟืนกองไฟครับผม อยู่ทงอยู่หน้าครับ
ต้องน้ำเนี้ยอันนี้เนาะปลาแดก
ครับผม
อืมปลาหยัง อู้ปลาร้า
สุดยอดครับ อยู่ทงอยู่หน้าครับ
โมเมนตัวนี้ อันนี้น้ำพริกปลาร้าเขาตัวนี้ น้ำพริกปลาร้านี่ เอาเกลือ เกลือเก็ดเกลือดอก
เกลือบ่เนี่ย
ดอกเกลือ
เกลือมันขึ้นตาลเถอะ อุ้ย
ไม่ยังเลยนะ
เอามาเห็ดอยู่นี่เลยยังไง
บ่าวน้องจัดให้สุดยอดครับผมนี่หลายอย่างครับผม
เพิ่มเพิ่มหั่นอยู่นี่เฮา
มาหาบ่าวน้องนี่มาทานครับผม
หัวใจ หัวใจกับตับครับผม
อันนี้ขาดบ่ได้แน่นอนเนาะ
นี่นี่ ตัวนี้ไข่หลัง
ฮะ
ไข่หลัง
บ่าวน้อง อันนี้ นี่ได้แนวเขาให้กันหัวใจ
นี่แหละตัวนี้ไข่ครับนี่หัวใจอยู่นี่
เอาบอกครับโอ้ตึกตึกตึกโป๊ก
นี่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 
หัวใจใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวบ่าวน้องสิ
ครับผม นี่
เมนูจัดเมนูนึงนะครับผมพี่น้องครับ
อย่างอย่างเอาเนาะพอดีเนาะอย่างเอายังไง
ติดตามนะครับอย่างเอาเนาะครับผม
มาครับ
นะครับ
จับใส่นี่เลย
ฮะ
จับใส่ถุง
เอาใส่ถุงเมื่อเงื่อนบ่ครับ
ครับผม <laughs> ผมแม่น
โอ้ยครับ
ไข่หลังไข่หลังเกียงเข้าอยู่ไหนเออเกียงเบายังใส่งานอยู่
ครับผม ยังใส่งานเอาเคียงมาเคียงมาแล้วล่ะเคียงนั่นให้บ่าวน้องใส่งานต่อเลย
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้อ่ะ
อุ้ย
โอ้ยลูกหลานประคอหน่อยครับผมพี่น้องครับ จะ
เขย่ามันมัน
หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านผมนะครับก็ได้ก็ได้
เอาไว้ นี่ก่อนก็ได้
เอาใส่เอาสิ่งกินมันครับ
อันนี้ใส่ถุงนะครับพี่น้องไอ้ซ่อนหาย
มือ
อุ้ย
เขย่าเลยบ่าวหยอง
อืม
หาซ่อนอยู่
เขย่าใส่ถุง
หาซ่อนตักอันนี้นะ
นี่ไป
ครับผม
เอาเอามานะ
นี่เด้ อืม
อืม
อืมมาทานครับผมพี่น้อง
เขาก็สิตักตัวนี้มาใส่เนาะ
ครับ
เอาดิน้ำหมกตุ้ม
ครับผม นี่นะครับ
ปั๊บ เนี่ยแกะข้าวใส่เนาะข้าวข้าวเนี่ย
อืมให้บาร์บี้เอาบาร์บี้กินให้ด้วย น้ำหมกตุ้มมันสิบูดหรอวะ
โอ้หอมหอมไอ้
เป็นฟองอ่ะเห็นบ่ บูดหรือมั้ง ยกได้ว่าทองมาเสียหรอวะ
นี่นะครับ
เข้ามา
ครับ โอ้โห
พี่น้องครับ มุกปลาใส่ถุงครับ
โมเมน
เอาผมแม่น มักมัก
ทุกที่ทุกอย่างเบาอยู่เนาะ
ครับผม
ตาไปถึง
แมนแมนครับ
แต่บ่
มาครับผม
ถุงคือสีใหม่ดีครับ อือหือพี่น้องครับ อันนี้สุดยอดครับขออนุญาตขอเบิ่งก่อนนะครับนี่ครับใส่หลายแซ่บหลายครับ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่บ่แซ่บเลย
บ่ใส่บ่ใส่เลย
บ้านผมบ่ใส่แตะมาเขาครับผม
ว้า ใส่มาเขา
รักหัวเรา
กำลังหัว
โอ้ยไอ้นั่นมันได้ป่ะนี่
พวกเขาไม่เขาก็ไม่
ครับผม
ไอ้มันมันโอ้ยมาเสียเราดีไง
ครับผม
ไอ้ตัวนั้นมันผงนัวหลายเลยนะ
ครับผม
ต่อไปครับอ่าสิใส่ ดอกมันอ่ะไอ้ใบมันอ่ะ
ครับผม
เสร็จแล้ว มันหายไปใส่เบิด
เอาหูดลงหมดแล้ว
บ่แม่นนี่ เมื่อกี้เอาแต่ดอกมันไง
อืมที่นี่ใส่ไปครับผม เอาไว้ถ้าใส่ต้มใส่หยังนี่เด้อ
โอ้หลาย
อืมหลายแม่นบ่อยู่สวนบ่าวน้องนี่หลายอันใบบักขามตัวน่ะ
ครับใส่ไว้ครับสมไงเพิ่มสม
ครับผม โอ
โอ้ยบัก้นาวหน้าก็มีตัวนะ
เปรี้ยว นี่เขาใส่ทั้งดอกมันสิเวลาเขาจะหมกปั๊บ
ครับผม
ใส่คนกินอย่างนะ
อืม
<laughs> อันนี้ใบกระเพรา
ครับผม
ครับผม
ฝากถึงทีมงานทุกผู้ทุกคนนะครับ เอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับ
ครับผม
อ่า ยินดีต้อนรับนะครับมิตรภาพดีๆนะครับทีมงานเราทุกผู้ทุกคนนะครับขอขอบคุณบ่าวหยองกับบ่าวน้องนะครับที่
ต่อไปใบตอง ครับผม
ที่แบบว่า เมื่อยการเมื่อยงานมากนะเครียดจากทุกสิ่งทุกอย่างมามาอยู่กับทีมงานแล้วมีความสุขครับมาตรฐานความบ่าวน้องว่าครับ
มาทานที่เรา มวน มวนคือเราครับผม
มาตรฐานคือเก่าครับผมพี่น้องโอ้ยเบิ่งสีสันที่ละบ่าวน้อง บ่อยากพากครับผม
หมกปลาคอ
อืม
แล้วใส่ไปอีกนิดหน่อย อันนี้พับ
อือ
อืม
ไป
ครับ
บ่เห็นใส่น้ำปลาโอ้ใส่ปลาแดกเลยเนาะ
อ๋อใส่เกลือแล้วครับ
เอาใส่เกลือแล้ว
หมกไปสิมับ
อือหื
สุดยอดครับผม
อ
พับไปอีกมับ
มาทานดีนะเบาดีเนาะ
สุดยอด
สุดยอดเลย
ครับแล้ว
หักใส่อืมเอา
ไฟกระแดงจะคืนพอดีเลย
อ่าไม่หีผมอยู่ใส่เนาะ
มัด มัดแล้วทีมลงสาครับผม
ไม่หีบเอาเอาเอาหีบตัวนั้นมา
อยู่นี่ครับผม
จัดไป
มัดแล้วทีมลงสาอยู่ครับ
อ๋อ บ่ทีมครับบ่ทีมไปใส่
โอ้ยทีมนะโอเคหาแนวมัดครับผม
เดี๋ยวหาเสียก่อนหาเสียโอ้ยนี่
หาเสียก อ๋อนี่ยางใหม่นะครับผม
เอาไม่ตอบ
อืมครับผมอือหืออีสานของแท้
ต้นนี้ยังเหรอบ่าวหยองไม่ยัง
ว้ายบ่บอกเด้อบอกก็สิว่าเด้อ
ฮะ เจ้าของสวนทำมันต้นนี้ยังครับผม
โอ้ยต้นตัว
ผมก็ผมก็มาอย่างว่าบอกนะครับผมว่าไปลักตัดกันมาแล้วครับ
งาโก้
โอ้ยอยากหัวเด้
นี่ครับ
งาโก้จัดไปงาโก้
ครับผมมาเอายังเอา เจ้าของสวนถามว่าต้นนี้ยัง
บอกว่าหูตัวเนาะ
บอกก็พูดเลยเนาะครับผมอุ้ยอุ้ยตกหลุมเอายัง
ครับผม
สุดยอดโชว์โชว์เอ้ย มาทานครับผม นำนำนำ
ครับ
โอ้ยคำตอบเอาหนังนะว่าต้นนี้อย่าง ยกสูงสูงนี่ครับอันเขาก็เออเออ
สูงสูง
ว่าอันมันย่ำขิงไหมมันจีดอันนั้นบ่ อันแนวเขามัดตะไมบ่ล่ะนะ
บ่บ่ใหม่บ่
บ่ใหม่เนาะโอ้สุดยอดครับผม
ครับผม
เอาใกล้ๆแนวนั้นเลยบ่
หาหมองว่างแล้ว
เออ โอ้สุดยอดเลยบรรยากาศแห้งร่มก็เย็นๆครับพี่น้องครับ Fighter ครับพี่น้องครับ มาน้องคือหน้าไรสดเถนอ
นี่แล้วเรียบร้อย
ครับผม
โอเคเลยเนาะ
สุดยอดครับผมครับครับ
แล้วก็เคยย่างกันเนาะ
ครับอือหือ
ว่ายังมีเล็กปิ้งไหมอย่างที่เอาข้าวเหนียวไปย่างครับ
นี่แหละครับ
แม่นครับจี้จี้เขาเนาะ
ที่เข้าครับผม
จี้เขาครับโอ้บรรยากาศครับได้แห้งได้แห้งครับพี่น้องครับ
เออใส่เกลือ
ตอนนี้อยู่กันสามคนครับ
เล็กปิ้งเลยไอ้น้อยเนาะ
บ่าวน้องกับบ่าวหยองครับ
ใส่เกลือนิดหน่อยนึง เล็กปิ้งเข้า
ทีมงานคนอื่นที่ยังไม่ได้มากก็คือติดติดธุระนะครับผม
เกลือ ว่าเล็กปิ้งค่อยเกลือเอา
ปั๊บนี่
ติดธุระติดการติดงานกันอยู่ครับโอ้บ่าวน้อง โอ้คือหอดอีพออีแม่เด้บ่าวน้องอันย่างเขากี้กินเฮ้ยนี่เป็นแบบข้าวเมาพร้อมเขากำ
นี่ครับผม ข้าวกำแดงครับผม
เขากำแดงครับผม
ข้าวเหนียวแดง
พี่น้อง
เอามาไหนดีครับ
สุดยอดครับผม
เดี๋ยวเล็กปิ้งนี่ใส่ละ
ไอ้ปิ่งไอ้ปิ่งโอ้
อยู่นี้ เจ้าได้
กางเต็นท์แล้วก็นอนอยู่หน้านี่แหละครับผม วันหยุดกะ มือเดียวก็ได้ใช้ชีวิตแบบ
อ๋อปั่นกลมๆเอา
ให้กำไรกับชีวิตนะครับให้ตัวเองให้เพิ่มกำลังแรงใจให้ Fighter ต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับสุดยอดครับพี่น้องครับโอ้ผมก็เครียดจาก ทุกสิ่งทุกอย่างมากอะมาอยู่กับทีมงานแล้วก็มีความสุขครับ ลืมไปชั่วขณะชั่วเวลาสั้นๆให้ยาวๆก็สร้างครับอยู่ทีมงานมีความสุขครับ
ห่วยรถกระบะไปนอกเอาดิ รถกระบะพอได้มาเนาะ
จากเด้อ ยอดครับผม นี่บ่าวหยองกลับมาแล้วมีความสุขแห้งครับผม ช่วงนี้ยากการยากงานครับเขาเขาก็แล้วครับเดี๋ยวบ่าวหยองสิเฮ็ดสวนครับพี่น้องครับฝากติดตามนำกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับช่องบ่าวหยองครับนะครับผม
ครับบ่าวลี่ด้วย
ผม บ่าวลี่ด้วยนะมือครับกดซับสไครบ์นะครับผม
กดไลค์กดแชร์ไลค์ครับผมพี่น้อง
ทีมงานเดียวกันครับผม หักแห้งครับ
อ่าผมจะไลค์
เอาละครับผม พี่น้องครับถามเบิ่งผลงานกันอีกเทื่อนึงครับผมเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้บ่าวน้องเพิ่นไลฟ์สดกันผมก่อนผมสิว่างแล้วพี่น้องถ้าเบิ่งตอนกินมก มกปลาเปิดเทื่อนึงครับผมโอ้บรรยากาศไหมมาทานครับ อ่ะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยอื้อ
อืมเสร็จเรียบร้อยครับ
มาน้อง ซีสันไหม
หอม
อืมมาทานเลย
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวผมกินกันเลย
ให้บาลีซิมก่อน
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวให้ผมซิมก่อน
บัว อันผมต้องบ่าวน้องกับผมต้องแบ่งครึ่งกัน <laughs> เอาแบ่งครึ่งกันสุดยอดครับผมก็บ่าวน้องสุดยอด
เดี๋ยวตอนนี้ผมสิจับกินอะไร
กินมัน
พี่น้องครับสุดยอดนะบรรยากาศอยู่
ดูสิครับ จะเอา
เดี๋ยวผมชิม
ทงอยู่นะ
ดอกมาตั้ง
ของบาลี อือหือ
จะเอาดอกมาโขก
ดอก
ดอกอัน
เอาดอกแกนะ
ดอกใบไอใบ
โขกโขกใส่กับพริก
กะเพรา
บานเล่าเฮ้ยนะแมงลัก
แมงอีหลักแมงลัก
ครับผม
ผักอีตู
ไปตัวดี
เอาเอาเอาไอ้ใบตองใหม่ออกอ่ะ
ครับผม
อืม
นี่ครับบ่าวหยองครับการันตีครับ
โอ้ฟินฟิน
ฟินฟิน <laughs> โอ้ยมักเด้ตอนฟินนี่
ไหนผม
แนวคนโสดเนาะใช่ไหม
บาลีจะเอาหัวว่าหือหาง
ผมเอาหางเด้อมาน้อง
มาเอาเอา
ครับว่าห่วยมาน้อง
เอาบาลี
สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับเพิ่งครับ
เดี๋ยวผมกินก่อนผมจะเอาหางให้บาลี
ให้บ่าวน้องกินครับครับครับ อืม
อืม
หอมบ่หอมเครื่องบ่ อืม
โอ้
นี่ครับเพลงเดครับ
ดูดหัว
อืมรู้ได้ครับผม
โอ้มกมกปลาขวัญครับผม
ครับผม
เพราะผมกินหัวไว้หลายแล้วหัน
มกปลาขวัญครับห้องห้องเบาหยองครับสุดยอดครับ
หมาหนูบนสองคนเหรอครับเอาวาลีเอา
ห่าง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 พี่น้องครับ
วาลีจอพี่น้องเอา
สุดยอดครับผม
นำกันนำกันพี่น้อง
อือ
แซ่บหลาย
มาทานของ
แซ่บแล้วครับ
มาทานของเบิ้ลอยู่
โอ้ เอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ กินอยู่ทงอยู่หน้าแซ่บให้ครับผม
มาทานครับพี่น้องเอา
กินอยู่สวน
อยู่สวนเกษตรพอเพียงครับผม
บ่าวน้องครับ
บนวันนี้พ่อ
สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อ
ครับผมบ่าวลี่ กับบ่าวหยองครับผม
คำนี้ผมจะบอกให้นะครับเป็นคำที่ผมรู้จักบ่าวน้องแล้วก็เป็นไอดอลของผมมาใส่เบ็ดกบมันครับผม เดี๋ยวถ้าฟังเพลงบ่าวบ่าวน้องได้เลยครับ
ครับผมขอบคุณหลายครับบ่าวลี่เป็นเพลงแห่ครับผมมาทาน
ครับผม ใส่เบ็ดกบมันนี่
กับฝากติดตามกันด้วยครับผมสาวผู้สาวผู้สาวครับผมก็แห่กันมาหลายด้วยครับพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับผม
เฮ้ย มีสองมา
รูปบอลอ แต่เที่ยวอยู่ครับผมรูปบอลอครับผมแต่เที่ยวอยู่
ช่วงนี้ แม่มาครับแม่ ทีมงานเท่าเนาะ
แต่ขยันอยู่ครับผม
ครับผม
ฝากกันนะครับพี่น้องเด้อ
ทีมงานทุกผู้ทุกคนครับผม
ครับผม
แสบแสบพี่น้องครับ
เสียบอยู่คนเดียวนั่งกินข้าวเหนียว
เดี๋ยวต่อไปกันตำสุ่ม
มัดติ๊บหรือมั้ง
อืมสุดยอดมั้ง
ไหน ข้าวเหนียวบ่าวน้องมาเนี่ยนะเขา
อืม
บ่าวน้องข้าวเหนียวคือเป็นสีม่วง
ข้าวเหนียวแดงครับผมเพราะชาวเมย์ก็แต่พอเรา
อ๋อ เอาอัน
จัดการครับผม
ออมกบบ่ต้อง
โอเค
หมดแล้วครับผม
ถามครับออมกบหมดแล้ว
หมดแล้ว
สุดยอดครับยุทธงยี่หน้าครับเขากี้เขาก็หมดเลยเนาะ
มา
ฮะเขากี้เขาหมดแล้ว
ข้าวเหนียวขี้นัวเขาเอิ้น
โอ้
อืม
บ่าวน้องอันนี้นี่นี่นี่ยังไม่ได้จัดเมนูต่อไปอยู่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับผมโอ้มีความสุขหลายๆครับขอบคุณ
นี่ครับผมไข่สันหลัง
อืมเอาไปก่อนก็ได้
อันนี้
เอาไปก่อนเนาะ
มันเขาย่าง
ทีมงานครับผมต่อไปครับผมเดี๋ยวสีมีอยู่ครับผมยังไม่ได้เห็นเฮ็ดให้เบิ่งหรอกครับผม
โอเค หั่นไว้เด้อ หั่นไว้ก่อน
อ่าขอบคุณบ่าวน้องครับขอบคุณทีมงานครับบ่าวหยองครับเฮ็ดให้ผมสำบายใจขึ้นมาได้ครับจากเครียดจากการจากงานทุกสิ่งทุกอย่างมามาหาหมู่หาพวกแล้วโอ้มีแห้งใจให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
เป็นกำลังใจให้คนต่างแดนคนต่างถิ่นคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมนะ
ใส่ชีวิตให้สนุกครับ
อ่าครับผม
อย่าประมาทครับ
ที่ ยัง สัมผัสกับบรรยากาศอยู่ทงอยู่หน้าเฮากับสวนบ่าวน้องครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมขอบคุณหลายครับผมครับ
บ่าวน้องครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผม
ฝากติดตามครับผมทีมงานทุกคนครับผม
Fighter เนาะบ่าวน้องเนาะ
มาเรียนได้ครับผมสวนเกษตรพอเพียงครับผม
ครับผม
Fighter ครับผม
ครับผมกับทีมงานเราทุกผู้ทุกคนครับผม
มาทานครับผม
โอ้ยหักแห้งครับพี่น้องครับ Fighter ครับ
ใช้ชีวิตแบบบ่าวดีกรี ก็อยู่แบบสุขกายสบายดี ชีวิตที่พอเพียง